สวัสดีครับ AIS Play นะครับนำทุกท่านเข้าสู่การถ่ายทอดสดการแข่งขันฟุตบอลไทยลีก บีวายดี ซีล ไฟว์ ลีก 2 นะครับมากันที่สนามกีฬากลางจังหวัดตราดครับ ชมเกมระหว่างตราด FC เปิดบ้านเจอกับขอนแก่นยูไนเต็ด วันนี้มีคุณภูสิทธิ์แย้มไกรสอนและผมชลพัฒน์กลิ่นดอกไม้ทำหน้าที่เป็นทีมผู้บรรยายครับ
พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ด้วยสำนึกในนิ่งเป็นเวลา 1 นาที
เริ่มเกมครับเจ้าบ้านตราดได้เริ่มก่อนนะครับบุกจากขวาไปซ้าย มีโอกาสได้กลับมาเล่นในบ้านอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก่อนเตะสัปดาห์นี้นี่อยู่อันดับที่ 12 เดี๋ยวดูว่าอันดับจะดีขึ้นหรือเปล่าวางยาวมาครับ เอาบอลลงพื้นได้จิรเดช เอามาดูลูกนี้ไปเสียจังหวะเองยังได้อยู่เปิดมาแล้วมงจอเรียบร้อยครับโอ้โห ลูกนี้นี่เปิดดีมากครับเปิดเข้าศีรษะอาทิตย์บุตรจินดาเลย ขอนแก่นขึ้นนำนะครับ 1-0
11 เกมครับ7ประตูแล้วครับตอนนี้ โหแล้วก็เป็นประตูสำคัญเลยครับหลังจากที่มีโอกาสทักทายอยู่หลายครั้งครับอาทิตย์บุตรจินดาบอลขึ้นมาทางขวานะครับที่อามาดูจังหวะกระชากเนี่ยเหมือนจะทำเสียจังหวะไปครับแต่ได้หลุดเข้ามาเปิดแล้วโอ้โหในกรอบ6หลานี่ไม่พลาดนะครับ เหลือแค่ทิ้งหัวหม่งให้เข้าประตูครับแล้วสุดท้ายเนี่ยอาทิตย์บุตรจินดาครับก็ทำประตูครับให้ทีมขึ้นนำครับ1-0นะครับนี่เป็นประตูที่7นะครับเกมล่าสุดก็คือเกมที่ขอนแก่นไปแพ้โปลิศเทโรนะครับ 1-2 วันนั้นยิงได้
ครับ ก็ ด้านข้างเนี่ยทางณัฐวัฒน์โทบันสงพยายามแล้วนะครับแต่เอาไม่อยู่จริงๆให้พรปีชามาพรปีชาออกซ้ายมาฟิลสัน ปั่นลูกนี้ต้องปัดทิ้งไปครับ โอ้โหลูกนี้จะปั่นให้เข้าเสาสองแต่ว่าไม่ผ่านศิริวัฒน์
หาพื้นที่ได้ดีเลยนะครับฟิลเลอร์สันเนี่ยนะครับบอลจากหน้ากรอบ18หลาครับเอียงเข้าขวาลูกนี้ ถ้าไม่ได้ปัดนี่มีโอกาสเสียบเสาไกลเข้าไปเลยครับบอลกระดอนพื้นนะครับอ่านจังหวะเกมได้ดีเหมือนกันนะครับศิริวัฒน์อิงแก้ว
บอล ออกข้างไป
จังหวะเบียดมาครับของณัฐวัฒน์วงศรีนะครับ เดินหอบแล้วครับตอนนี้ของอาทิตย์บุตรจินดานะครับแต่ก็1ประตูของเขาครับทำให้ทีมได้เปรียบนะครับ
ครับจบครึ่งแรกไปครับ เป็นทาง ทีมเยือนนะครับ ขอนแก่นยูไนเต็ด ที่บุกมานำไปก่อน1-0
ได้
บอลออกข้างเป็นตราดได้ทุ่มต่อ ทุ่มเร็วมาเลยครับ เปิดไปตรงหน้าประตูแล้วครับได้จับลูกนี้ตันไปแล้วยิงเรียบร้อยเลยโอ้โห
ครับตีเสมอได้สำเร็จครับประตูที่6ของตัวเองนะครับในฤดูกาลนี้ครับ ไม่ล้ำแน่นอนนะครับมีเส้นชัดเจนนะครับบริเวณจุดโทษนะครับยิงสวนตัวผู้รักษาประตูครับศิริวัฒน์อิงแก้วเข้าไปเลยนะครับจับด้วยข้างเท้าด้านนอกครับปาด้วยข้างเท้าด้านในครับ
ครับ มีขยับขึ้นมาพาหนีมาครับพาหนีมาหนึ่งแล้วมีโอกาสครับลูกนี้เข้าขวาจะยิงเองไหมก็เรียบร้อยเลยครับนี่ครับจังหวะสวนมาแล้วเป็นเทพพิทักษ์นะครับทำประตูให้เจ้าบ้านแซงนำเป็น 2-1
เนี่ยครับโอ้โหจากกลางสนามครับหนีมาครับแล้ว พะวงตัวหลังครับก็เลยไม่เข้าบล็อกนะครับโอ้โหสุดท้ายครับพานุพงศ์ครับหานสุริครับก็ต้องระวังข้างหลังเพราะว่าถ้าเข้าก็อาจจะส่งได้ครับ
ครับ
ก็เลยมีพื้นที่พอเข้าแล้วเข้าไม่ทันนะครับ
เนี่ยครับคือมองเหลือบ เพื่อนอยู่นะครับ มองทางคริสแลงอยู่เห็นไม่เข้าแน่ๆแล้วซัดเลยโอ้โห
หมดสิทธิ์เซฟเลยนะครับ ศิริวัฒน์อิงแก้วครับ
เอาละครับได้เปิดมาลูกนี้มงเชียวโอ้โหลูกนี้สกิดมงเปลี่ยนทางนะครับโอ้ชิษณุพงศ์แต่ว่าบอลมันไม่มุด
เสาสองไปแบบน่าเสียดายมากนะครับลูกเปิดเข้ามาครับของพงศกรครับแล้วชิษณุพงศ์ได้ขึ้นคนเดียวด้วยครับ
โดนสองคนรุม ชิษณุพงศ์ ให้มาลูกนี้เอาละครับพลิกได้ซ้ายมีนะครับแล้วเข้าซ้ายซัดลูกนี้โอ้โห
เองนะครับ ของพงศกรสังฆโสภาครับตัวสำรองที่ลงมานี่ลุ้นเลยนะครับยิงเสร็จแล้ว มันปลิ้นหลังเท้าซ้ายครับ
ตามมาอยู่ ชิษณุพงศ์ ออกมาที่อามาดูพาหนีมาดื้อๆเลยครับแล้วหักเข้ามาลูกนี้ยิงเรียบร้อยครับโอ้โหตีเสมอ
ก็เรียบร้อยเลยครับ
คือที่ผ่านมาเนี่ยจะมีทางศิริศักดิ์ไฝดงคอยประกบคอยซ้อนทางณัฐวัฒน์นะครับแต่ว่าช็อตนี้เจอดวลตัวตัวแล้วมาช่วยไม่ทัน
แล้วจังหวะยิงนี้ก็ยิงดีมากครับปิด2คนนะครับบอลยิงแบบเฉือนๆนะครับ โดนยิงนาทีบาปครับ90+5นะครับเสมอ 2-2 เลยครับ
ให้เล่นมาแล้วครับ เปิดยาวเลยครับ แล้วก็เป่าจบเกมไปเลยครับ
เชิญบอกเราเลย บริษัททรงทวีที่กราบโพบริษัทชนะจำกัดเดอะแม็กรีสอร์ทบริษัทโซตัสอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดโรงพยาบาลตราดโรงแรมวิทยาสตูดิโอแพทย์ประจำปี